วิปโฟมนะครับที่หนานุ่มนะครับแล้วก็ขึ้นฟูสุดๆเลยนะครับไม่แสบผิวไม่แห้งตึงผิวนะครับและที่สำคัญคือให้หน้าใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆครับหาสิวอักเสบเม็ดเป้งๆเม็ดใหญ่ๆขึ้นมานะครับให้นำเจ้าตัวนี้นะครับมาพอกทิ้งไว้ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาแชร์เป็น 2 ไอเทมเด็ดคู่หูลดสิวหน้าใสถูกและดีในเซเว่นจาก BK นั่นเองนะครับนั่นคือเจ้าตัวสบู่โฟมรบสิวนะครับแล้วก็เจ้าตัวมาร์คสิว 2 ไอเทมเด็ดนี้นั่นเองครับใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบสิวอุดตันนะครับแล้วก็มีปัญหาผิวหน้ามันมากๆนะครับอยากมีผิวหน้าใสไร้สิวนะครับจะต้องชอบแน่ๆนะครับมาดูกันว่า 2 ไอเทมเด็ดนี้นะครับใช้คู่กันแล้วจะดียังไงนะครับก่อนจะไปชมนะครับนั่นก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้ว ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามน้องโก้อยู่นะครับจะทราบว่าน้องโก้เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้ามันมากๆ แล้วก็ชอบมีปัญหาสิว ทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันนะครับขึ้นอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งนะครับน้องโก้ได้มาลองใช้ 2 ไอเทมเด็ดนี้นะครับจาก BK ทั้งสบู่โฟมรบสิวนะครับแล้วก็เจ้าตัวมาร์คสิวของเขานั่นเองครับสำหรับเจ้าสบู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะทราบว่าน้องโก้เนี่ยชอบมากๆ แล้วก็ใช้จริง ซื้อซ้ำบ่อยมากๆ แล้วก็พูดถึงนะครับให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังอยู่เป็นประจำนะครับแล้วพอได้มาใช้กับเจ้าตัวมาร์คสิวอันโด่งดังของเขานะครับก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีเข้าไปอีกนะครับก่อนแรกนะครับเราไปทำความรู้จักเจ้า2ไอเทมเด็ดนี้จาก BK กันก่อนดีกว่าครับสำหรับเจ้าสบู่นี้นะครับเขาก็มีชื่อว่า bk acne นะครับ natural whipped soap นั่นเองครับหรือเราจะเรียกน้องเขาว่าสบู่โฟมรบสิวหน้าใสก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการลดสิวลดหน้ามันนะครับด้วยฟองโฟมวิปโฟมที่หนาเนียนนุ่มนะครับแล้วก็ใช้แล้วหน้านุ่มมากๆนะครับสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะครับและที่สำคัญคือให้หน้าใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆนะครับโดยที่ไม่แสบผิวอีกด้วยครับซึ่งเจ้าตัวสบู่โฟมรบสิวตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมนะครับมาจากเจ้าตัวใบบัวบกนะครับช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะครับลดสิวนะครับแล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองผิวอีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นก็มีวิตามินซีวิตามิน E ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเรานะครับและสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะครับให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยนะครับและที่สำคัญคือมีสารสกัดจากโสมไซบีเรียนะครับช่วยขจัดความมันบนใบหน้ากระชับรูขุมขนพร้อมทั้ง Tea Tree Oil อีกด้วยครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เจ้าตัวมาร์คสิวตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับเขามีชื่อว่า bk acne นะครับ balancing mask นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกเลยว่าเป็นมาร์คสิวนะครับที่ขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยนะครับเป็นมาร์คที่ใครๆนะครับก็รีวิวไว้เยอะมากๆว่ามันดีนะครับแล้วสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกด้วยนะครับเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิวนะครับแล้วก็ช่วยจัดการทั้งสิวอักเสบสิวผดสิวอุดตันหรือสิวหนองนั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้ามาร์คสิวจาก BK ตัวนี้นะครับเขาก็บอกไว้เลยครับว่า การที่เรานะครับเป็นสิวซ้ำๆซากๆบนใบหน้าเนี่ยนะครับเกิดจากความไม่สมดุลของเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนใบหน้าของเราเองนะครับเจ้ามาสก์สิวจาก BK ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ Tea Tree Oil ที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อ P. acne อันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะครับแล้วสูตรใหม่นี้นะครับเขาก็เพิ่มสารสกัดจากธรรมชาตินะครับให้สิวยุบไวขึ้นแล้วก็ควบคุมความมันได้ดีขึ้นถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีส่วนผสมนะครับมาจากสาหร่ายขนาดเล็กอีกด้วยครับเจ้าตัวสาหร่ายขนาดเล็กเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคือทีเด็ดเลยครับมันเป็นสุดยอดอาหารนะครับสำหรับจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวของเรานะครับใครนะครับที่มีปัญหาสิวได้ลองใช้เจ้ามาส์กสิวตัวนี้นะครับจะรู้สึกว่าสิวต่างๆเนี่ยมันดูลดลงนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการสร้างสมดุลผิวนะครับจัดการปัญหาสิวให้ผิวดูแข็งแรงมากขึ้นดูกระจ่างใสมากขึ้นโดยที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูกันที่เนื้อของ2ไอเทมนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าตัวสบู่โฟมรบสิวนะครับเขาก็จะเป็นก้อนสีเขียวๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีกลิ่น tea tree oil ที่ให้ความสดชื่นได้ดีมากๆนะครับก้อนเนี่ยนะครับเป็นก้อนที่3นะครับหลังจากน้องโก้เนี่ยได้รีวิวไปก็ยังใช้ต่อเนื่องมากๆนะครับน้องโก้เนี่ยนะครับเคยทำคลิปนะครับทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัวสบู่โฟมรบสิวให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปแล้วนะครับว่าเขาเป็นวิปโฟมนะครับที่หนานุ่มนะครับแล้วก็ขึ้นฟูสุดๆเลยนะครับเวลาใช้เนี่ยนะครับก็สามารถทำความสะอาดได้ดีไม่แสบผิวไม่แห้งตึงผิวนะครับและที่สำคัญคือให้หน้าใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆครับทีนี้นะครับเรามาดูกันที่เนื้อมาส์กสิวกันบ้างดีกว่านะครับน้องโก้ได้ลองบีบให้กับคุณผู้ชมได้ชมแล้วนะครับนี่นะครับเขาจะเป็นเนื้อออกโคลนๆนะครับแล้วก็สีเขียวแบบนี้นะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับเวลาคุณผู้ชมทาทิ้งไว้นะครับมันจะค่อยๆแห้งไปเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับกลิ่นมันจะคล้ายๆเป็นกลิ่น tea tree oil นะครับกลิ่นคล้ายๆกับเจ้าตัวสบู่เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับที่น้องโก้ได้ใช้กับตัวเองแล้วได้ผลดีมากๆนะครับใครนะครับที่มีปัญหาผิวหน้ามันปัญหาสิวนะครับแนะนำว่าให้ทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับเริ่มต้นด้วยการใช้เจ้าตัวสบู่โฟมรบสิวจาก BK ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับน้องโก้เน้นย้ำว่าให้ใช้ทุกวันเป็นประจำแล้วก็ต่อเนื่องนะครับล้างหน้าวันละ2ครั้งคือเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกมากๆนะครับแล้วก็ให้ผิวดูสะอาดสดใสไม่แห้งตึงนะครับลดสิวลดหน้ามันได้อย่างดีมากๆอีกด้วยครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเช็ดหน้าให้แห้งนะครับแล้วก็มาสก์ด้วยเจ้าตัวมาสก์สิวจาก BK ตัวนี้ต่อได้เลยนะครับเจ้าตัวมาสก์ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลผิวนะครับดีท็อกซ์ผิวลดสิวลดหน้ามันให้หน้าดูกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะครับเจ้าตัวมาสก์ตัวนี้นะครับน้องโก้เน้นย้ำว่าวิธีการใช้นะครับให้พอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับพอมาสก์เขาแห้งแล้วก็สามารถล้างออกได้เลยนะครับโดยที่ความถี่ในการใช้นะครับเราสามารถใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับน้องโก้แนะนำเคล็ดลับนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาสิวอักเสบเม็ดเป้งๆเม็ดใหญ่ๆขึ้นมานะครับให้นำเจ้าตัวนี้นะครับมาพอกทิ้งไว้บริเวณสิวอักเสบนะครับจะพอกระหว่างวันก็ได้หรือว่าจะพอกก่อนนอนก็ได้นะครับตื่นขึ้นมาคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าสิวมันยุบได้ไวมากๆเลยทีเดียวครับ สำหรับผลลัพธ์นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้าตัวคู่หูลดสิวหน้าใสจาก BK นะครับทั้งสบู่โฟมรบสิวแล้วก็เจ้าตัวมาสสิวจาก BK ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าน้องโก้ใช้แล้วมีผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับและอย่างที่2คือจากอาการนะครับที่ผิวหน้ามันเยอะมากๆนะครับเป็นคนที่ผิวหน้ามีความมันส่วนเกินเยอะมากๆเนี่ยมันดูลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชมน้องโก้บอกได้เลยครับว่าความมันส่วนเกินของผิวหน้าของเรานะครับที่มันลดลงเนี่ยมันเป็นการลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ลงด้วยนะครับและที่สำคัญคือในเรื่องของสิวอุดตันนะครับที่เกิดซ้ำซากของน้องโก้นะครับมันดูลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับใครนะครับที่มีปัญหาสิวปัญหาผิวหน้ามันนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองใช้เลยนะครับโดยที่คุณผู้ชมผิวแพ้ง่ายนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับแนะนำมากๆครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคู่หูนะครับ2ไอเทมเด็ดลดสิวหน้าใสจาก BK ตัวนี้นะครับที่น้องโก้เนี่ยได้เอามาแชร์กันนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองกันมากๆนะครับใครอยากหน้าใสไร้สิวนะครับหน้าไม่มันต้องไปลองเลยนะครับสำหรับ2ไอเทมนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับเจ้าตัวสบู่นี้นะครับราคาก้อนละ59 บาทนะครับส่วนเจ้าตัวมาร์คสิวจาก BK แบบซองนี้นะครับราคาซองละ49 บาทเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับแล้วน้องโก้เนี่ยใช้เป็นประจำนะครับน้องโก้ก็เลยไปซื้อแบบไซส์ใหญ่มาเลยนะครับเป็นแบบหลอดแบบนี้นะครับราคาหลอดละ389 บาทนะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อแบบนี้นะครับได้ที่วัตสันนะครับหรือว่าคอนวีร้านค้าชั้นนำนะครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแบบไซส์ใหญ่นี้คุ้มค่ากว่ามากๆเลยทีเดียวครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับในคลิปนี้น้องโก้มาแชร์ไอเทมเด็ดดูแลปัญหาสิวให้หน้าใสกันแบบจัดเต็มเลยนะครับใครนะครับอยากให้น้องโก้รีวิวแบบจัดเต็มแบบนี้ไอเทมเด็ดๆแบบนี้นะครับสามารถแชร์สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย